Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go.
ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ไม่เกิน สอง ปี บิ๊กบอสชาตรีย้ำแชมป์โลกชาวไทยรับค่าตัว สิบ ล้านศึก ONE ลุมพินี ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เค สอง สี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สองสี่ ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการมวยไทยกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ชาตรี ศิษย์ยอดธงผู้ก่อตั้งประธานและ ซี อี โอ วันแชมเปี้ยนชิพ ยืนยันมีแผนจะผลักดันให้นักมวยไทยระดับซุปเปอร์สตาร์ผู้ที่เป็นสุดยอดของที่สุดได้รับค่าตัว สิบ ล้านบาทต่อไฟต์ในศึก ONE ลุมพินี ที่จะประเดิมนัดปฐมฤกษ์ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบ มกราคม สองห้าหกหก บิ๊กบอส วันประกาศชัดเจนไม่เกิน สอง ปี จะต้องมีแชมป์โลกซุปเปอร์สตาร์ชาวไทยหนึ่งเดียวผู้ที่เป็นสุดยอดของที่สุดจะได้รับค่าตัว สิบ ล้านบาทในการขึ้นชกที่ศึก ONE ลุมพินี พร้อมยืนยันจะเป็นเวทีที่ให้ค่าตัวนักมวยสูงสุดในประเทศไทย ค่าตัวนักมวยที่จะขึ้นชกในศึก ONE ลุมพินีหากเทียบกับเวทีมวยอื่นๆในประเทศไทยจะสูงกว่า สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือโอกาสที่จะได้ขึ้นชกในเวทีระดับโลกของ วันแชมเปี้ยนชิพต่อไปในอนาคตซึ่งเป็นสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้นอกจากนี้ชาตรีพูดถึงเป้าหมายที่จะยกระดับชีวิตนักมวยไทยให้กลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกและได้รับค่าตัวที่สมเหตุสมผลเหมือนกับดิไอรอนแมนรถถังจิตเมืองนนท์แชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ได้รับในปัจจุบัน จากนั้นภายใน หนึ่งถึงสอง ปีจะมีแชมป์หรือนักมวยคนใดคนหนึ่งที่ขึ้นชกในศึก ONE ลุมพินีโดยแชมป์โลกซุปเปอร์สตาร์ชาวไทยผู้ที่เป็นสุดยอดของที่สุดจะได้รับเงินค่าตัวไฟต์เดียว สิบ ล้านบาทนั่นคือแผนที่ผมวางเอาไว้เป็นอีกเรื่องที่สำคัญผมจะทำให้เขากลายเป็นซุปเปอร์สตาร์จริงๆทั่วโลกไม่ใช่ซุปเปอร์สตาร์แค่ในประเทศไทยอย่างเดียวเงินค่าตัวของศึก ONE ลุมพินีจะสูงสุดในประเทศไทยอย่างแน่นอนและจะขึ้นเรื่อยๆเหมือนรถถังที่ตอนชกกับ ONE ครั้งแรกได้ค่าตัวประมาณ สี่ถึงห้า แสนบาทตอนนี้รถถังรับค่าตัว สี่ถึงหก ล้านบาทต่อไฟต์แต่ในอนาคตไม่รู้ว่ารถถังจะเป็นคนแรกที่จะได้รับค่าตัว สิบ ล้านบาทหรือไม่ผมพยายามให้ทุกคนขึ้นไปด้วยกันเราต้องจริงใจในการสร้างฮีโร่และการจะแสดงความจริงใจอย่างหนึ่งคือการให้เงินค่าตัวนักมวยอย่างเหมาะสมแชมป์โลกวันแชมเปี้ยนชิพร่วมงานแถลงข่าวประกาศความร่วมมือกับสื่อยักษ์ใหญ่ในประเทศไทยช่อง เจ็ด เอช ดี และเทโรเอนเตอร์เทนเมนต์ร่วมถ่ายทอดศึก ONE ลุมพินีเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม สองห้าหกห้า สำหรับแฟนกีฬาชาวไทยที่อยากสัมผัสความเร้าใจของศึก ONE ลุมพินีนัดปฐมฤกษ์ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบ มกราคม สองห้าหกหก ณ สนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราสามารถลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ซื้อตั๋วล่วงหน้าในราคาพิเศษที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับที่ผมจะให้ไว้ครับและอย่าลืมเข้าไปจับจองที่นั่งกันด้วยครับขอบคุณมากครับ